นี้ วันจันทร์พบกับคุณครูไกด์ในวิชา
พร้อมกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูหลังจากการผ่าตัดกระดูกสันหลัง วันนี้มีคำแนะนำดีๆในการออกกำลังกายเพื่อให้เราฟื้นตัวเร็วหลังจากการผ่าตัดกระดูกสันหลัง มีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกับนักกายภาพบำบัดอาจารย์ฝ้ายกันเลยค่ะ ตอนนี้จะต้องอยู่กับอาจารย์ฝ้ายนักกายภาพบำบัดค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์คะพูดถึงการผ่าตัดกระดูกสันหลัง คือหลายๆคนก็กังวลก่อนผ่าตัดแล้ว พอหลังจากผ่าตัดกระดูกสันหลัง คือหลายคนก็ยิ่งกังวล เพราะว่าเขาก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเป็นปกติ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของการดูแลตัวเองหลังจากการผ่าตัดนะคะ มาดูก่อนว่าสาเหตุที่เราต้องผ่าตัดกระดูกสันหลังเป็นเพราะอะไรคะ
สาเหตุที่ต้องผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยแบ่งเป็นสองอย่าง ก็คืออันดับแรกคือเกิดอุบัติเหตุก่อน
อืม
นะคะ แต่ว่าที่เจอบ่อยก็คือภาวะกระดูกบางในผู้สูงอายุ กระดูกพรุน
อืม
ซึ่งท่านอาจจะมีภาวะกระดูก สันหลังเสื่อมนำมาก่อน
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วทีนี้ภัยของกระดูกบางกระดูกพรุนเนี่ยมันไม่มีอาการ วันหนึ่งเกิดเดิน แล้วก็ไปแบบว่าอ่าอย่างที่บอกก้นกระแทกก็อาจจะมีภาวะที่อ่ากระดูกทรุดนะคะ
ค่ะ
แต่ที่เจอบ่อยในคนทำงานก็คือภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
อื ม
เช่นการยกของหนักเกินกำลังตัวเองหรือว่ายกของหนักบ่อยๆใช่ไหมคะก็ทำให้หมอนเนี่ยไปทับเส้นประสาททำให้มีอาการปวดร้าวลงขาพวกนี้ส่วนใหญ่จะมาผ่าตัดหรือตัดสินใจเนี่ยเพราะว่าปวดจนนอนไม่ได้หรือบางคนที่หนักมากคือมีการขับถ่ายผิดปกติเลยก็คือถ่ายไม่ออกก็คือไปกดเส้นประสาทที่สันหลังระดับล่าง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ แล้วคุณหมอจะประเมินว่า เคสนี้จะต้องรับการผ่าตัดแบบไหนอะคะ
ปัจจุบันเนี่ยค่ะมันมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาก็คือการผ่าตัดสองกล้องนะคะก็คือจะเป็นแผลเล็กสอดกล้องเข้าไปเขาเรียกเป็นเหมือนเป็นเข็มนะคะแล้วก็ไปค่อยๆเซาะ
ค่ะ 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 อืม อืม
เซาะในจุดที่มีปัญหามีการติดเหล็กติดหมุดอะไรเนี่ยได้อย่างแม่นยำมากขึ้นที่สำคัญคือแผลเล็กฟื้นตัวไว
อืม ค่ะ พูดถึงเรื่องของการฟื้นตัวหลังจากการผ่าตัด คือตรงเนี้ยเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้เราฟื้นตัวเร็ว แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเป็นปกติได้เร็วที่สุดค่ะ
หลังผ่าตัดนะคะมันจะมีช่วงสามวันแรกที่รู้สึกว่าเราจะเคลื่อนขยับตัวไม่ได้ด้วยความที่ต้องนอน
อืม ค่ะ อืม
ติดอยู่บนเตียงแล้วก็มีสายระบายเลือดอยู่นะคะช่วงนี้เราก็จะให้ฝึกแบบเขาเรียกว่าฝึกหายใจเพื่อป้องกันภาวะปอดแฟบแล้วก็มีการกระดกข้อเท้าขึ้นลงเพื่อที่จะเขาเรียกคงกำลังกล้ามเนื้อของต้นขาเอาไว้
ค่ะ อืม อืม ทำไมถึงต้อง สาม วันแรกคะที่ต้องลุกขึ้นมาขยับร่างกาย
สามวันแรกนี่คือเรียกว่าอาจจะได้ถอดสายระบายได้ไวขึ้น
อา
ปอดทำงานดีขึ้นไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะสามวันแรกอย่างที่บอกว่าถ้าเรากระตุ้นได้ไวก็ฟื้นตัวไว
เดี๋ยว ค่ะ อืม ช่วงเวลาของการฟื้นตัวจะมีท่าทางการออกกำลังกายที่ทำให้เขาฟื้นตัวเร็วมีไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นการฝึกกำลังกล้ามเนื้อหน้าท้องเพื่อที่จะประคองหลัง
อืม ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการที่จะฟื้นตัวเร็วหลังจากการผ่าตัดกระดูกสันหลังมีท่าออกกำลังกายอะไรบ้างที่คุณผู้ชมสามารถทำที่บ้านได้แบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ มีท่าอะไรบ้างคะอาจารย์ฝ้าย
ค่ะก็ท่านี้ที่จะแนะนำก็คือเป็นระยะฟื้นฟูและหลังสองเดือนไปแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยระหว่างที่เรานั่งระหว่างวันค่ะก็บริหารเกร็งหลังติดเก้าอี้
อืม ค่ะ ค่ะอ่ะ
ส่วนใหญ่เราจะพบเกร็งหลังติดเตียงอ่าเราก็ประยุกต์มานะคะ
<chuckles> อันนี้เหมือนแบบว่าถ้าเรานั่งนั่งดูทีวี
นั่งดู อ่าใช่ค่ะแล้วก็บริหารไปในตัวนะคะ
นั่งเฉยๆก็อืม ค่ะ
อุปกรณ์เสริมของเราก็คือหมอนอาจจะต้องมีหมอนมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวดันหลังของเราการวางหมอนก็วางระดับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อ่าตรงนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วติดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ่า
อืมอย่างนี้นะ
นะคะอ่า
ค่ะ
อันนี้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนตอบรับกับเราว่าเอ้ยฉันเกร็งหลังติดเก้าอี้แน่นอนนะคะเริ่มจากการเกร็งหน้าท้องนะคะระหว่างทำอย่ากกั้นหายใจ
อืม ค่ะอืม ค่ะ โอเคค่ะ
นะค่อยๆเหมือนดึงเกร็งหน้าท้องอึ๊บอ่าแล้วก็กดหลังติดเก้าอี้นับหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม ค่ะ อืม
ผ่อน
ค่ะ อ่า
อ่
นะ
ดึงสะดือกลับเข้าไปค่ะ
ค่ะ
นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังจะรู้สึก
เอ่อรู้สึกว่ามันมันติด
กดกับอ่ากดกับหมอนอ่า
อ่า ถ้าแบบคุณผู้ชมลองดูว่าหลังเราแอ่นหรือเปล่า ก็คือเอามือสอดไปได้ไหม
อ่าใช่ค่ะใช่เอามือสอดค่ะแล้วก็ผ่อนออกค่ะ
ค่ะ ผ่อนออก
อันนี้ก็ให้ทำเป็นห้าครั้งต่อหนึ่งเซต
ค่ะ ทำทั้งหมด
เพราะว่าทำทั้งหมดวันละสี่เซตเพราะเราชอบยี่สิบ
ค่ะให้ สี่เซตนะคะค่ะ
เป็นเลขกลมๆนะคะท่าถัดไปนะคะก็คือเพิ่มความยากยังคงให้
ค่ะ ค่ะ สูบสะดืออยู่
สูบสะดืออยู่หรือเกร็งเกร็งหลังติดหมอนเนาะแล้วก็ค่อยๆเตะขาขึ้นค่ะช้าๆกระดกข้อเท้าขึ้นนับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ลง
อื ม ท่านี้กับท่าเมื่อสักครู่นี้ต่างกันยังไงนะคะ
ท่านี้ก็คือจะช่วยในเรื่องตั้งแต่กล้ามเนื้อ อ่าหน้าท้องส่วนล่างนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าขานะคะกล้ามเนื้อข้อเท้าอ่าเพิ่มความแข็งแรงเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
coordinate ก็คือเป็นระบบที่ประสานงานกันทำให้เดินได้อย่างมั่นคง
อืม อืม ค่ะ
นะคะเดี๋ยวลองทำซ้ำดูเกร็งหน้าท้องกดหลังติดหมอนค่อยๆเตะขาขึ้นกระดกข้อเท้าค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลง อันนี้คือยังไม่ผ่าตัดก็ยังรู้สึกว่าหนัก
อืม อ๋อ ถ้าคุณผู้ชมผ่าตัดเขาอาจจะรู้สึกว่า
อาจจะว่าว่าอาจจะไม่ได้เกร็งเยอะขนาดนั้นอ่าค่อยๆแต่ว่าถ้าเป็นคนปกติเนี่ยสามารถทำได้เพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อ
อา ทำได้ อืม
หลังให้กับให้กับเขาเรียกว่าป้องกันฝึกการทำงานระหว่างหลังและระยางขาค่ะด้วยความที่กล้ามเนื้อหลังเนี่ยเป็นตัวเป็นก็เรียกเป็นตัวหลักเป็นตัวทรงท่าใช่เป็นแกนกลางของเราเราก็ถ้าเขาทำงานได้ดีเนี่ย
อืม อืม เป็นแกนกลางนะคะอา ค่ะ
สะโพก
อืม
เข่าก็จะไม่ปวด
ขา อืม มันต้องแข็งแรงไปพร้อมๆกัน
ทั้งพร้อมกันใช่ค่ะ
ค่ะต้องทำสองขานะคะ
ทำซ้ำสองข้าง
อา ค่ะ มาท่าต่อไปค่ะ
ค่ะท่าสุดท้ายจะเพิ่มความยากด้วยการยกแขนค่ะอ่ะยังคงให้เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องกดหลังติดหมอนนะคะค่อยๆเตะขาขึ้นแล้วก็ยกแขนด้านตรงข้ามค่ะ
ค่ะ อืม อ
นับหืนึ่ง
ม
สอง สาม สี่ ห้าลง โอ้
อืม
รู้เรื่อง
นี่ค่ะ นี่คือเราไม่ต้องผ่าตัดกระดูกสันหลังก็ได้นะคะ เป็นการบริหารไปในตัว <laughs> นั่งเฉยๆก็บริหารไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เอาเลยค่ะซ้อมนะคะท่าที่สองค่ะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆอ่าค่อยๆสควีซหน้าท้องเก่งแต่ก็ยกแขนขึ้นยืดตัวไว้อืมนับหนึ่ง
ค่ะ อืม
สอง สาม สี่ ห้าท่านี้ก็จะได้การยืดสีข้างไว้ด้วยนะคะแล้วก็การที่เราเตะขาขึ้นก็จะได้ยืดตั้งแต่สะโพกลงมาเลย
อืม อืม ค่ะ สะโพกอื
นะคะแล้วก็
ม
ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังเพราะว่าบางทีนอนตะแคงแล้ว
อืม อืม ค่ะ
แบบเหมือนบิดไม่เข้าที่เข้าทางนะคะการยืดปรับแกนกลางให้มันสมดุลก็จะช่วยได้
อืม
บางคนถ้าทำไม่ไหวจริงๆก็แค่เตะขายังไม่ต้องสควีซก็ได้
อืม ก็คือ
ยังไม่ต้องก็คือแค่เตะขายกขึ้นแล้วก็ยกแขนขึ้น
อืม ค่ะ เรามีวิธีเช็คไหมคะว่าเราหายใจหลังติดหมอนถูกต้องหรือเปล่าคะ
อ่า อันดับแรกก่อนเลยก็คือเราต้องเอามือไว้ที่หน้าท้องก่อนเนาะแล้วก็ลองเกร็งอย่างที่พี่บอกดึงสะดือเข้าไปหาตัวเอง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หลังกลับมาเนี่ยก็อาจจะต้องใส่เขาเรียกว่าเสื้อประคองหลังอยู่พยุงหลังอยู่นะคะก็ให้ใส่ไว้แล้วก็เกร็งแค่นี้ไปก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เกร็งว่าเสื้อเขาขยับเข้าออก
อืม อ
ฝึกแค่นี้ให้ได้ก่อนอ่า
ืม อืม ก็คือแบบให้เหมือนแบบ อะ ท้องป่องนะคะ
อ่าแล้วก็ดึงใช่ค่ะระยะแรกเราแค่อยากให้ฝึกแล้วเรียนรู้ว่า
ท้องยุ บ ท้องป่อง อืม
โฟกัสหรือว่าทำกล้ามเนื้อได้ตรงจุดอ่าเพื่อความถูกต้องดีกว่า
อา ให้ถูก อะ ท้องป่อง ท้อง ยุบ เรากลับมาที่บ้านและบริหารท่าทางเหล่านี้ต้องใช้เวลาในการบริหารนานไหมคะ คือกว่าเราจะฟื้นตัวแล้วกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติอะค่ะ
หลังฟื้นตัวที่ดีก็คือประมาณสามเดือน
อืม สาม เดือน
ใช่อย่างที่พี่บอกว่ากระดูกเนี่ยพอหลังผ่าตัดใส่เหล็กเนี่ยมันจะมีระยะเวลาของการติดอยู่ก็คือหกสัปดาห์ก็คือหนึ่งเดือนครึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
คราวนี้ระยะถัดมาเนี่ยก็อยากให้ฟื้นตัวเป็นระยะฟื้นตัวเพิ่มอีกหนึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเราน่าจะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เนี่ยภายในระยะเวลาหกเดือน
หก เดือนหลังจากที่มาฟื้นอ่า
หลังผ่าตัด
หลังผ่าตัด
แล้วก็ฟื้น
แล้วคนไข้จะรู้ได้ยังไงคะว่า เรากลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแล้ว
หลังผ่าตัดอาจจะต้องปรับมากกว่า
อืม
ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเนี่ย ก็คือที่ต้องงดเลยก็คือยกของหนัก
อืม ค่ะอืม
การก้มการก้มหลังนะคะหรือว่าการยกของหนักเกินห้ากิโลเนี่ยยังไม่แนะนำนะคะโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ
ค่ะ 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 อืม อืม
แล้วก็ยังไม่อยากที่จะให้ท่านแบบไปก้มๆอย่างเช่นก้มหยิบของเวลาหล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เพราะเทคนิคที่ดีในการที่จะก้มเก็บของคือไงคะย่อเข่า
ค่ะอืม อืม ค่ะ ย่อเข่าลงไป
อ่า
แต่บางคน อ้าว ปวดเข่า อีก
อ่าแต่ถ้าย่อเข่าได้นี่คือ
เออแข็งแรง
สมบูรณ์นะพี่ว่าก็คือถือว่าเป็นการดูแลแผลผ่าตัดหลังก็คือไม่ไปกระทบเข่า
เอออืม อืม ก็คือเลี่ยงเลี่ยงการ
นะคะเพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือยังไงก็คือยังให้โกยังให้หลังตรงแล้วเก็บก้มเก็บของอันนี้ที่กลัวนะคะแล้วก็ไม่แนะนำให้นั่งนานๆนั่งในโซฟาที่ยุบยุบหรือนั่งรถไปเที่ยวนานๆก็ยังอยากไม่อยากให้นั่งหลังตรงมากอาจจะต้องผ่อนออกมา
ก้ม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เอนหลังออกมานิดนึง ระหว่างที่ใส่ support
ค่ะ
แล้วก็ถอดไอ้เสื้อประคองหลังออกมาบริหาร
อืม อ่า เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงต่างๆก็ตามที่อาจารย์ฝ้ายบอกมาเลย เพราะฉะนั้นก็คือคุณผู้ชมก็ต้องดูแลตัวเองหลังจากการผ่าตัดแล้วนะคะ จะได้ฟื้นตัวเร็วค่ะ แต่ว่านี่คือเป็นท่าทางเบื้องต้นเท่านั้น มีแค่สามท่า หลายคนบอกว่า อ้าว สามท่าแค่นี้ก็ดูแลตัวเองได้แล้วหรอ ฟื้นตัวเร็วแล้วหรอ ไม่ค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ฝ้ายเนี่ยขนท่าในการดูแลตัวเองหลังจากการผ่าตัดกระดูกสันหลังมาอีกเยอะมากๆ จะมีท่าอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปติดตามกับอาจารย์ฝ้ายกันเลยค่ะ
ถ้าออกกำลังกายในผู้ป่วยที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังนะคะ หรือว่าเชื่อมกระดูกสันหลังมานะคะ ท่าง่ายๆที่อยากให้ทุกท่านทำก็คือใช้เก้าอี้แล้วก็เป็นหมอนใบเล็กๆนะคะ รองไว้ที่หลังนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันดูค่ะ เดี๋ยวฉันนั่งเลยค่ะ เวลานั่งก็ให้นั่งสบายๆนะคะ ขาวางแนบพื้นนะคะ เอาหมอนใบเล็กๆไว้ที่บริเวณหลังนะคะ ตำแหน่งที่อาอาจจะเป็นตำแหน่งใกล้ๆเหนือหรือตรงกับผ่าตัดได้แล้ว เพราะว่าเป็นระยะที่สองเดือนแล้วแผลได้แห้งดีแล้วนะคะ ค่อยๆเก่งหน้าท้องนะคะ กดหลังติดกับหมอน อ่าค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปล่อยค่ะ อ่าระหว่างนี้ จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องมีการเกร็งตัวขึ้นประกอบกับกล้ามเนื้อแกนกลางหลังมีการกดลงที่หมอนนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ครั้งที่สองค่ะ หายใจเข้าลึกๆค้างไว้เกร็งค่ะ กดหลังติดหมอนค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ ปล่อย ระยะกดเอาสั้นๆก่อนนะคะ เริ่มที่นับ หนึ่งถึงห้า ก่อน ยังไม่ต้อง หนึ่งถึงสิบ เพราะว่า กลัวการกั้นหายใจ ระหว่างทำอย่ากั้นหายใจนะคะ ไม่งั้นจะเป็นการเพิ่มความดันหรือว่าเพิ่มความเครียดให้กับกระดูกสันหลังด้วย ครั้งครั้งที่สามนะคะ เริ่มค่ะ หายใจเข้าลึกๆ เกร็งหน้าท้องกดหมอน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ผ่อนออกค่ะ เราอาจจะเอาวางมือไว้ที่หน้าท้องก็ได้นะคะ อ่า เราดูว่าซิกแพคของเราจะขึ้นไหมนะคะ อ่าค่ะ เริ่มไปครั้งถัดไปค่ะ ครั้งที่สี่ค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ผ่อนออกค้างไว้ ครั้งสุดท้ายนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจเข้า เกร็งหลังติดหมอนค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วผ่อนออกค่ะ เป็นไงบ้างคะ ท่านี้จะรู้สึกเลยว่ามีการเกร็งบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องตรงนี้นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อแกนกลางหลัง ก็จะมีการเสริมช่วยความแข็งแรงบริเวณแผลที่เราผ่าตัดมานะคะ เพิ่มความยากถัดไปค่ะ ระหว่างที่เราเกร็งหลังติดเก้าอี้นะคะ เริ่มยกแขนขึ้นค่ะ โอเคค่ะ พร้อมไหมคะ ค่ะ เริ่มค่ะ หายใจเข้าช้าๆลึกๆ เกร็งหลังติดหมอนนะคะ อาจจะง่ายๆยกแขนหนึ่งก่อน ยกแขนขึ้น ยืดตัว ค่ะ แล้วเอาแขนลง สลับนะคะ หายใจเข้าลึกๆ เกร็งหลังติดหมอน ยกแขนซ้ายค่ะ ดีมากเลยค่ะ หายใจเข้าช้าๆ โอเคค่ะ ทำซ้ำนะคะ สลับข้างค่ะ หายใจเข้า ยกแขนขึ้น เกร็งหลังติดพนักนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ เพิ่มความยากด้วยการเกร็งค้างนะคะ แต่ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็เอาแค่ยกแขนขึ้นเป็นการควบคุมจังหวะนะคะ เกร็งหลังติดหมอน เอาแขนลงค่ะ ที่สี่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ครั้งถัดไปค่ะ อันนี้เราจะมาทำกันสิบครั้งนะคะ ครั้งที่ห้า เกร็งหลังติดหมอนไว้ โอเคค่ะ นี่เป็นความยากขึ้น ครั้งที่หกค่ะ ระหว่างที่เรายกแขนขึ้นก็จะเป็นการเพิ่มการยืดเหยียดให้กับกล้ามเนื้อทรงตัวด้วยนะคะ เก้าค่ะ ยกแขนขึ้น โอเคค่ะ สุดท้ายค่ะ แขนขึ้น เกร็งหลังติดหมอน ยืดตัว ลงค่ะ โอเคค่ะ ผ่อนคลายก่อนค่ะ ต้องบอกว่าการฝึกกล้ามเนื้อหลังเนี่ย เป็นการใช้พลังงานที่เยอะมากค่ะ เพราะว่ามันกล้ามเนื้อลำกล้ามเนื้อหลังเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อยาวค่ะ แล้วก็เกาะที่กระดูกสันหลัง คราวนี้หลังจากที่เราผ่าตัดมาเนี่ย คุณหมอได้ยึดเหล็กไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวตรงนี้อาจจะต้องเหมือนกับต้านทานกับแรงหลังการผ่าตัดนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือสังเกตตัวเองว่าไม่มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างที่เรามีการเกร็งนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยหอบมากเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถัดไปเราจะเพิ่มความยากจากท่ากลางนะคะ โอเคค่ะ อาจจะทำมือเป็นรูปตัวยูก็ได้ค่ะนะคะ รอบนี้จะทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขึ้น ยกขึ้นนะคะ ยังคงให้เกร็งหลังติดหมอนเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ เริ่มค่ะ ยกแขนขึ้น เกร็งหลัง โอเคค่ะ ก็เอาแขนลงค่ะ ผ่อนคลาย ถ้าใครเก่งมากกว่านี้ รู้สึกเบา เอาขวดน้ำมายกได้นะคะ ยกแขนขึ้น หายใจเข้า ยกแขนลง ผ่อนคลายค่ะ ยกแขนขึ้น หายใจเข้า หลังยังคงเกร็งติดหมอนอยู่นะคะ ยกแขนลง ผ่อนคลายค่ะ ดีค่ะ ครั้งที่สี่ค่ะ แขนขึ้น หายใจเข้า ยืดตัวขึ้น ดีมากเลยค่ะ แขนลง ผ่อนคลายค่ะ สุดท้ายค่ะ เล่นกันห้าครั้งพอ ระหว่างทำหายใจออกลึกๆไม่เกร็งนะคะ ท่านี้สิ่งที่ได้ก็คือแกนแกนลำตัวข้างๆก็จะมีการยืดเหยียดขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะ เราก็จะเริ่มให้คนไข้เริ่มใช้ขาเตะขาขึ้นนะคะ เป็นการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อ เขาเรียกว่าหน้าท้องส่วนล่างนะคะ โอเคไหมคะ ถัดไปนะคะ ค่อยๆเตะขาขึ้นนะคะ อ่า นี้ อืม แล้วก็ยังคงเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องอยู่ ดีค่ะ ลงค่ะ กระดกขาขึ้น เตะเข่าขึ้น กระดกขาขึ้น เกร็งหน้าท้องจะเห็นเลย กล้ามเนื้อหน้าท้องจะมีการ เขาเรียกว่าสควีซหรือว่าหดเข้าไป เตะขาขึ้น กระดกข้อเท้าขึ้น เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง ถูกต้องค่ะ ครั้งที่สาม เตะขาขึ้น กระดกข้อเท้าขึ้น เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง สุดท้ายค่ะ เตะขาขึ้น เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ โอเค ค่อยๆลงค่ะ ท่านี้จะเป็นท่าที่ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเป็นการเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องช่วงล่างนะคะ ขอด้านซ้ายอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ เพื่อให้กล้ามเนื้อหน้าท้องฝั่งซ้ายเราได้แข็งแรงตามกัน โอเคค่ะ เริ่มค่ะ เตะขาขึ้น กระดกข้อเท้า เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง หลังติดไว้ ดีมากเลยค่ะ ลง ถูกต้องค่ะ เริ่มจากการเตะขาก่อนนะ แล้วก็กระดกข้อเท้า แล้วค่อยๆ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องเข้าไป ถูกต้องเลยค่ะ เตะขาขึ้นช้าๆ กระดกข้อเท้า เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง ถูกต้องค่ะ สาม อันนี้ใครที่ไม่ผ่าตัดกระดูกสันหลังก็ทำได้นะคะ เรียกว่าช่วยกันดูแลหลังของเราให้แข็งแรงด้วย สี่ ค่ะ กระเดกกระดกข้อเท้าขึ้น ค้างไว้ ดีมากค่ะ ขาลงค่ะ ก็เป็นท่าง่ายๆที่ทุกท่านสามารถทำได้ที่บ้านนะคะ ระหว่างที่ทำเนี่ยเน้นย้ำเลยว่าระวังเรื่องการกั้นหายใจนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้ารู้สึกมีอาการบาดเจ็บบริเวณที่มีการผ่าตัดขึ้นให้ลดลดการปริมาณครั้งที่ทำลงนะคะ
อาจารย์ฝ้ายคะ เมื่อสักครู่นี้ต้นอ้อเห็นหลากหลายท่าทางมาก เหมาะกับคุณผู้ชม แล้วก็มีประโยชน์กับคุณผู้ชมยังไงบ้างคะ
การเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อหลังค่ะ
อืม
ก็จะช่วยในการทำงานของแขนขาหลายๆอย่างด้วยความที่กล้ามเนื้อหลังเป็นแกนกลางลำตัวใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ถ้าหลังเราดีเนี่ยข้อต่อต่างๆก็จะไม่ปวด โดยเฉพาะข้อสะโพกหรือข้อเข่า
อืม ค่ะ อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นหลักการที่อยากเน้นย้ำให้ทุกท่านทำก็คือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลัง
ค่ะ
เกร็งหลังนี่แหละ
อืม
ง่ายๆเลย ซึ่งไม่ค่อยมีใครทำ
ใช่ เพราะปกติเขาก็ปล่อยตัวตามปกติ เดินหลังค่อม นั่งย้วย หรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เราจะเน้นแขนขากันค่ะก็เลยอยากจะฝากท่าง่ายๆอย่างนี้แหละที่ทำได้ที่บ้านค่ะ
ไม่ค่อย ใช่ค่ะ เนาะ ค่ะ
แล้วก็คิดว่าหันกลับมาดูแลใส่ใจแกนกลางลำตัวของเราดีกว่า
อืม
แกนกลางลำตัวเราเนี่ย
ค่ะ
มีทั้งอวัยวะสำคัญอย่างเช่นปอดหัวใจถูกไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งลำไส้อ่าถ้าลำตัวเราดีเนี่ย
อืมอืม อืม
คิดว่าอวัยวะภายในของเราอ่ะก็จะเขาเรียกว่าประคองได้อย่างดี
อืม อืม
บ่อยครั้งที่บางทีปวดหลัง
ค่ะ
ปวดหลังแล้วไงคะ
อืม
มันก็หายใจไม่สะดวก
ค่ะ
ก็จะมีการก้มตัว ปอดก็ขยายได้ไม่ดี
อืมอืม อืม
หลายๆอย่างเลยที่บางทีเราไม่รู้ตัวว่าอ๋อมันมาจากปวดหลังนี่แหละ
ค่ะ อืม
ทำให้เหมือนกับร่างกายอ่อนแอไปในตัว ถ้าเรากลับมาดูแลกล้ามเนื้อหลังของเราให้ดีเนี่ย
อืม
น่าจะเพิ่มเรียกประสิทธิภาพของอวัยวะอื่นๆตามมาค่ะ
อืม ก็คือสุขภาพดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ฝ้ายนะคะ ที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
การขยับออกกำลังกายร่างกายแล้วนะคะ สมองของเราค่ะ ก็สามารถออกกำลังกายได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ค่ะตั๊กชวนมาขยับสมองออกกำลังกาย เพิ่มความจำป้องกันสมองเสื่อมค่ะ อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกายภาพบำบัดกฤษณาครุฑนาคจากคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ขวัญนะคะ
ค่ะ
อาจารย์คะนอกจากการขยับร่างกายแล้ว สมองของเราเองก็ขยับได้ด้วยเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขยับได้ยังไงบ้าง
การออกกำลังกายธรรมดาจริงๆก็ช่วยเพิ่มการทำงานของสมองได้ แต่ทีนี้ถ้าเราจะออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการทำงานของสมองอะค่ะ เราก็จะเน้นที่การเคลื่อนไหวของร่างกายทั้งสองข้าง อ่า มันจะทำให้เกิดการทำงานของสมองทั้งสองข้างอะค่ะ ไปพร้อมๆกัน จะทำให้การทำงานของสมองดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามี สาม ท่าค่ะ ที่จะช่วยมาขยับสมองกันนะคะ เริ่มจากท่าแรกเป็นท่าอะไรคะ
ท่าแรกเรียกว่า จี แอล ค่ะ น่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วเนาะ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำ จะเริ่มจากง่ายๆก่อนนะคะแล้วก็เพิ่มความยากขึ้น
ค่ะ จีบ แอล แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเริ่มจากกำมือทั้งสองข้าง ข้างหนึ่งทำเป็นรูปตัว L อีกข้างหนึ่งจีบ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สลับกัน อ่าแบบนี้
แบบนี้นะคะ
อันนี้จะเริ่มต้นสำหรับผู้ที่อาจจะยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ หรือว่าอาจจะยังทำได้ไม่ค่อยคล่อง
อ๋อค่ะ
ท่านี้จะง่าย เพราะว่ามือที่เหลือเราจะไม่มีการเคลื่อนไหว
ค่ะ
อ่า แล้วเราก็เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ
อืม เหมือนง่ายนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านทำได้หรือเปล่าคะ
เออ นะคะ ทีนี้ถ้าเราทำคล่องแล้วเราจะมาเพิ่มความยากกัน
ค่ะ ค่ะ
ข้างหนึ่งเป็นรูปตัว L โดยที่กำมืออยู่นะคะ
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งเราจะจีบโดยการแบมือ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะทำสลับกันค่ะ จากจีบเราจะทำเป็นรูปตัว L
จากจีบเป็น L นะคะ
จาก L เป็นจีบแบมือ
เป็นจีบแต่ว่ากางมือออกด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะ ทีนี้ก็ทำสลับกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า เริ่มจากช้าๆก่อนก็ได้ พอคล่องแล้วเราค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ อ่า อันนี้จะมีการเคลื่อนไหวของนิ้วมากขึ้นนะคะ มันก็จะเพิ่มความยากมากขึ้น
เราขยับนิ้วขยับมือแบบนี้ช่วยบริหารสมองได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
อ่า อันดับแรกก็คือเกิดการเคลื่อนไหวที่สองข้างไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
อ่า นะคะ นอกจากนั้นเราจะมีการทำงานของการมองเข้ามาร่วมด้วย
ค่ะ
อ่า แล้วก็จะได้เพิ่มสมาธิ
อืม
อ่า เพราะว่าบางครั้งถ้าเราพูดไปทำไปอาจจะทำผิดพลาดได้ค่ะ
ค่ะ ใช่เหมือนอันเนี้ยต้องใช้สมาธิมากเลย
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะอันนี้ท่าแรกต่อไปท่าที่สอง
ค่ะ ท่าที่สองนะคะ คือท่าโป้งก้อย ตามชื่อเลยค่ะ โป้งก็คือยกนิ้วโป้งขึ้นมา
ค่ะ
ก้อยก็คือยกนิ้วก้อยขึ้น
นิ้วก้อยค่ะ
อันนี้จะเริ่มจากง่ายเหมือนกันค่ะถ้าเริ่มจากง่ายเราจะใช้การหมุน มือใช่ สลับจากนิ้วก้อยหมุนยกนิ้วโป้งจากนิ้วโป้งหมุนยกนิ้วก้อย
ค่ะ
อ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะจะมีการหมุนมือ
อ่า ค่ะ
ขึ้น ค่ะ อ่า
อืม
อันนี้ง่ายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ง่ายไหมคะ
ได้ค่ะแต่เหมือนต้องมีสมาธิถ้าแบบถ้าคุยไปด้วยทำไปด้วยอาจจะหลุดหลุดนิดนึง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราทำคล่องแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะถ้าเราทำคล่องแล้วอันนี้จะเพิ่มความยากโดยการไม่หมุนมือ
ไม่หมุนมือคือ
ก็คือค้างไว้ที่ตำแหน่งเดิมก็คือนิ้วโป้งแล้วก็ยกนิ้วก้อยขึ้นมาจะยกแบบไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้เราก็จะสลับเหมือนเดิมค่ะจากนิ้วโป้งเปลี่ยนเป็นนิ้วก้อยจากนิ้วก้อยเป็นนิ้วโป้งไม่หมุนมือ
เอาไม่หมุนมือไม่หมุนมือนะคะ
อ่า
อ่า
ใช
เดี๋ยว่นะคะอันนี้ก้อยๆอยู่ค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวนะคะไม่หมุนมือนิ้วโป้ง
ค่ะ
<laughs> เริ่มยากจริงๆค่ะ
ค่ะ
นิ้วโป้งนิ้วก้อย
อ่าสลับ
โอเค
อ่า
เหมือนต้องเกรงๆไว้นิดนึง
ใช่วันนี้มันจะเกร็งนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อ่า ค่อยๆทำเริ่มจากช้าๆก่อน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็ว
อ่า
อ่าอันนี้ก็จะยากขึ้นอ่าเพราะว่าเราจะต้องควบคุมการทำงานของข้อมือมากขึ้น
มั่วแล้วนะพอหลุดหลุดโฟกัสปุ๊บ
<laughs> ใช่
ลืมเลย
ใช่
ค่ะ
มันก็เลยบอกการทำลักษณะแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
มันดูเหมือนง่ายแต่มันก็จะช่วยเพิ่มการทำงานของสมองทั้งสองข้าง
ค่ะ
อ่ะให้ทำงานประสานสัมพันธ์กันมากขึ้น
ค่ะ อีกหนึ่งท่าค่ะอาจารย์
ค่ะอีกหนึ่งท่าก็จะเป็นการนับเลข
ค่ะ
ชื่อฟังดูง่ายใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราจะนับเลขต่อใช้มือสองข้างเหมือนกันค่ะอ่าข้างหนึ่งเราจะใช้ชูชูนิ้ว
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งเราจะชี้ข้างที่เรานับเลขค่ะ
ค่ะ อืม
อ่าก็จะเป็นหนึ่ง
หนึ่ง
พอสองเราจะยกสลับข้าง
สอง
ใช่สาม เป็นแบบนี้
สาม
อ่า
ค่ะ
แล้วก็สี่
สี่
ใช่แล้วก็ห้า
ห้า
อ่าพอห้าเสร็จลดลงค่ะห้าเหลือ สี่
สี่
แล้วก็
สามช้าๆก่อนได้ใช่ไหมคะ
สาม <laughs> ได้ค่ะอ่าแล้วก็
สอง
สอง กลับมาหนึ่ง
หนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลย
ค่ะ เพิ่มความยากคือเพิ่มความเร็ว
อ่ะอันนี้เพิ่มความยากคือการเพิ่มความเร็วขึ้น
อาจารย์คะถ้าเราอยากจะหวังผลในการฝึกแบบนี้ให้พัฒนาสมองจริงๆป้องกันสมองเสื่อมเนี่ยเราควรจะฝึกบ่อยแค่ไหนแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการฝึกต่อวันประมาณกี่ครั้งคะ
จริงๆอันเนี้ยไม่ได้มีกำหนดที่ชัดเจนนะคะเราสามารถฝึกได้เรื่อยๆอ่าใช่ค่ะเหมือนถ้าเวลาเรานั่งพักว่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกได้เราก็
ค่ะ
ขยับขึ้นมาทีหนึ่งก็ได้อ่าแล้วก็ทำซ้ำอย่างที่บอกก็คือเริ่มจากทำช้าๆแต่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำท่าไปเรื่อยๆอาจจะทำสลับกันไปมา
ค่ะ
จะช่วยป้องกันอ่าการ สมองเสื่อมได้
ป้องกันสมองเสื่อมได้นะคะแค่ขยับนิ้วมือแบบนี้ค่ะแค่ขยับมือแค่นี้เองก็เท่ากับได้ออกกำลังกายสมองแล้วนะคะคุณผู้ชมทางบ้านอย่าลืมนำกลับไปฝึกกันนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ขวัญมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ค่ะ
ได้ความรู้แบบครบถ้วนเลยนะคะ ในครั้งหน้าต้นอ้อจะมีกิจกรรมอะไรดีๆ หรือว่าการออกกำลังกายที่บ้านแบบง่ายๆ มีอะไรบ้าง อย่าลืมกลับมาติดตามในรายการขอขยับทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
แพทย์ประจำบ้านเนี่ยโรงพยาบาลคือบ้านเนี่ยแล้วจะบอกว่าช่วงแพทย์ประจำบ้านเนี่ยพูดได้ว่าโคตรหนักเลย
เออเออเออ
เฮียเชื่อไหมผมไม่เคยท้อกับชีวิตเลยนะ แต่สองสัปดาห์แรกเนี่ยผมคิดลาออกอะโอ้โหเฮีย คือมันไม่รู้จะนอนตอนไหนอะเป็นหมอคนหนึ่งอายุเงินเดือนสี่หมื่นเป็น intern ก็ก็โอเคนะถือว่าไม่น้อยนะ
เออเออ อืมอืม
แต่เฮียรู้ไหมว่า ถ้าเขาขยับลาออกวันเนี้ยแล้วเขาไปอยู่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กันเนี่ย
อืม
เขาจ้างแสนหนึ่ง
โอเค
งานเบากว่า
อืมอืมอืม
ไปไหม ความสัมพันธ์หมอคนไข้เนี่ยมันไม่เหมือน gen เรา gen เราหมอเหมือนพระเหมือนครูอ่า
อ่า อืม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 
แต่สมัยนี้หมอคือคุณคุณไม่รักษาเราเดี๋ยวผมฟ้องคุณ
ภาษีไง
อ่ะกินภาษีก็
คุณกินภาษีกันแล้วนะ โอ้โห
พูดเหมือนหมอไม่เสียภาษี
หลายคนบอกว่าระบบสาธารณสุขไทยใกล้ล่มสลายเลยเอ๊ะจริงหรือเปล่าชวนคุยนะครับกับสวคนเก่งครับคุณหมอวีรพันธ์สุวรรณามัยครับติดตามได้นะครับในเศรษฐกิจติดบ้านนัดนอกรอบวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่องทางออนไลน์ของไทย พี บี เอส ครับ